สวัสดีครับพี่น้อง มามากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้กิน ส้มผักกับป่นเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืมมันประกาศมาสิค่ะ
อืมเริ่มผักขม
บักใหม่บักหลายบ่ได้ไปให้ลูก
อืม
มันยังเรามันกินบ่ทันเมื่อคืนก็เอาถิ่ม ท้องหน่วยพู้น อยู่ใต้ สองผัก
ป่นกบครับมื้อนี้ใหม่เผา
หรือมาหาสอน
ช่วงนี้กินแต่ของฝาก <laughs>
ว่าจั่งใดก็กินบ่ทันเหลือ แบ่งหมู่กิน
ไว้เอาให้อาซ้อนนำครับ
อืม หลายหน่วย เอากินอยู่บ่
เดี๋ยวจะเอาไปให้อาซ้อน
เอากินอยู่บ่
กิน ปลากินกับป่นกับลาบไปซั่นนะ
อันนี้คือเห็นหมูแต้มบ่นี่มันสิเอาสมผักให้ บ่ทันได้แบ่งใส่ถุง
ที่แรกว่าสิออมหอย เห็นผักขม ยามผักขมเปื่อยครับพี่น้อง ผักขมอ่อนๆแม่มันฝาก จัดมื้อหน้าพี่น้อง นี่พากินป่นก่อน ผักขมอ่อนๆ ลวกแล้วก็มาสะดุ้งน้ำเย็นเด้อพี่น้องเด้อคันอยากกินปลากรอบ เบิ่งเขาเจ้าดอกบ่แม่นว่าความคิดเจ้าของดอก มันจะได้อ่อนๆกรอบๆ
มันก็น้อยๆมันก็จั่งซี้ ก็สิบ่ทันเจ็บปากเฮา มันใหญ่มันก็เป็นจั่งซั้น
ผักหลายอยู่สิกินผักหยังก่อน <laughs> ผักตลาดบ่เป็นตากินนะพี่น้องมันได้น้อย ร้อยหนึ่ง น้อยเดียวนึง อย่างละสองสามสิบพุ่นเนาะของตลาด
โอ้มันมันเนาะ มันหันบ่ทันมัน
ฤดูกาลส้มผักได้พี่น้องช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ ทั้งทั้งบ้านออกนะครับ พฤศจิกามีผักออก ในเมืองยังแพงอยู่พี่น้อง มาวันหอดเมืองเนาะ ในเมืองต้นละสี่สิบพุ่น ประกาศตีนกบ
ยังจ้า
ไว้จำได้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ